สวัสดีจ้า ตอนนี้แม่นงอยู่ที่วัดห้วยเจริญสุขนะคะ มีงานกฐินนะคะ แม่นงมาหาอะไรกิน มาโรงทานวัดห้วยนะคะ คนเยอะมาก
มาได้ ไม่เคยมาขายไม่เคยมาขายของ
เยอะมากจริงๆคน นี่รถที่ว่าที่จะมาเลี้ยงโรงทาน
ครับก็
กำลังขับรถเข้ามาแล้ว
สาธุชนที่นำซองพระป่ามานะครับ ก็ขึ้นถวายที่ด้านบนวิหารได้เลยนะครับมีพระคุณเจ้าคอย รับจากทางเจ้าภาพอยู่ทางด้านบนวิหารนะครับ
เยอะมากๆ คนมารอรับ โรงทานวัดห้วยเจริญสุขเยอะมาก โหบางร้านเขาแถวยาวยืดเลย สาธุสาธุกับกองกฐินกองนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุ ก็บอกให้หลบรถหลบรถ คนก็เยอะ รถก็กำลังเข้ามา เยอะมากๆ โรงทานงานกฐินวัดห้วยเจริญสุข วัดบ้านแม่นงวัดน้ำผึ้งมีงานกฐินวันที่ 9 วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ใครสนใจหรือว่าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานก็ติดต่อแม่นงนะคะ และแม่นงจะไปบอกเจ้าอาวาส นะคะ งานกฐิน มี1 ปีมีครั้งเดียว
กำหนดการนะครับ งานของเรานะครับวันนี้นะครับกำหนดวางศิลาฤกษ์นะครับ วิหารหลังใหม่นะครับ ในเวลา 9:09 น.เป็นต้นไปจนถึง 10:30 น.นะครับ เมื่อถึงเวลา 10:30 น.เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีขบวนแห่กฐินนะครับใครที่นำกฐิน มาทอดที่วัดห้วยเจริญสุขนะครับ จะมีคณะดนตรีนะครับจาก ท่าข้ามนะครับ นำขบวนกฐินแห่รอบพระอุโบสถจำนวน3รอบนะครับ เพื่อ
คืนนี้มีออสออเคสนะคะ
เป็นการฉลององค์กฐินนะครับ แล้วนำเข้ามาสู่ลานกฐินณโดม หน้าศาลาใหญ่นะครับ เพื่อทำการทอดกฐินนะครับ กำหนดเวลาเป็นไปตามนี้นะครับ ในเวลา 9:09 น.ถึง 10:30 น.
คนมาทั่วทุกสารทิศจริงๆ วัดห้วยเจริญสุข
จนถึงเวลา 10:30 น.นะครับจะทำการวางศิลาฤกษ์วิหารหลังใหม่นะครับ
งานกฐินแต่ละปี จะมีคนมาเยอะมาก แล้วก็มีเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานเยอะมากๆ
มีพิธีการตอกไม้มงคลนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่จองไม้มงคลไว้นะครับ เมื่อ ทำการวางศิลาฤกษ์ตอกไม้มงคลเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขออนุญาตทุกคนนะคะ
จะทำการแห่ผ้ากฐิน
ทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้แม่นงก็ขออนุญาตถ่ายนะคะ
พระราชทานนะครับวนรอบพระอุโบสถจำนวน3รอบนะครับ แล้ว แห่กลับมายังโดมหน้าศาลาใหญ่นะครับเพื่อทำการทอดกฐินนะครับ
อันนี้คือจิตอาสานะคะ จิตอาสา ไปลองเดินไปดูตรงนู้น ทางนู้นก็เยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ งานกฐินวัดห้วย คนมาเรียกโรงทานเยอะมาก และคนมารับของโรงทานก็เยอะมากจริงๆ ต้องเข้าแถวกัน เพราะว่า คนเยอะ ถ้าไม่เข้าแถวก็ไม่เป็นระเบียบอีก มีถึงนู้นเลยนะคะ อันนี้ยังไม่แจกนะคะ ยังไม่แจก อันนี้คืออะไร ผลไม้สด ยังไม่แจกตั้งไว้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า